กล่องติดได้ไหม เบี่ยง
ได้ครับ เล็กโทรละ การหาค่าเบรกเกอร์ของเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด 3,500 วัตต์ 3,500 วัตต์ เราก็จะเอาค่า 3,500 วัตต์ ไปหารด้วยค่าแรงดันไฟฟ้า 220 โวลต์ที่ใช้ตามบ้านเรา มันก็จะได้ประมาณ 15.9 ก็คร่าวๆเลขกลมๆ 16 แอมป์ หาเบรกเกอร์ ขนาดเบรกเกอร์ BK ก็นำ 16 แอมป์เนี่ยไปคูณด้วย 1.25 เท่ากับ 20 แอมป์ ได้ค่าเบรกเกอร์ก็คือ 20 แอมป์ที่ใช้ เราก็ไปซื้อเบรกเกอร์ขนาด 20 แอมป์ 1.25 เนี่ยมาจากค่าเผื่อทางไฟฟ้านะครับ ซึ่งเมื่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยเมื่อใช้ไปนานๆ ประสิทธิภาพในการทนกระแสเนี่ยมันจะลดลงเหลือประมาณ 70 ถึง 85% เราจึงต้องเอา 1.25 เนี่ยไปคูณ 16 แอมป์เพื่อเป็นการชดเชยค่ากระแสไฟฟ้าที่สูญเสียไปก็จะได้เท่ากับ 20 แอมป์เนี่ยเราก็ไปซื้อเบรกเกอร์ขนาด 20 แอมป์มาติดตั้ง ส่วนการคำนวณหาสายไฟ ตัวนี้เป็นตารางเทียบกระแสไฟฟ้าที่ใช้ ซึ่งเบรกเกอร์ขนาด 20 แอมป์ เราก็จะใช้ กระแสขนาด 20 แอมป์ปึ๊บ ใช้สายไฟ เบรกเกอร์ 21 แอมป์ก็เกินไม่เป็นไรเกิน1แอมป์เราก็จะใช้สายไฟขนาด 2.5 มิลลิเมตร ตามตารางครับแค่นี้ก็ทำการติดตั้งได้